เปลืองของนะเปลืองของนะ
ไม้เลยไม้เลย
ลองดูก่อน
ไม้แบกแบกไม้แบก
มีไม้มีไม้มีไม้เล่นไม้ไปเลย
ไหวอยู่นะไหวอยู่นะ
ไอ้เหี้ยหลักสิบกว่า
ไอ้เบี้ยล้นที่ผมให้แบนเดตไปเหลือป่ะเนี่ย
ไหวพี่ เอาก้อนไหนได้ปะ
เหลือไอเดีย
เอามาหน่อย1195จะเอาไปเล่นตู้ไฟ
เอาก้อนไหนได้ปะพี่เอา268สัก2-3 ตัว
ไม่ใช่มีเกาะเหลือสักตัวสองตัวได้ปะพี่ถุงมีไหม
ดีดี
1343ครับ
สอง
กล่องไอ้ดอกเปลี่ยนใหม่หรอ
มีใครมีไหมครับ
แสงด้วยอ่ะ
เป็นไงเมื่อกี้
ตัวเดียวก็ได้
ไอ้แค่พี่
ครับ
น้องรอไม่ทันในก้าวไง
เฮ้ยไหวนะเราไหวนะพี่
เอาเมื่อกี้ลุงได้ฟังลุงได้ฟังป่ะลุงโฟก
ไม่ได้ฟัง
โอ้ เดี๋ยวลุงได้ฟังอยู่แล้วนี่เดี๋ยวก็มีคนแท็กไปใช่ไหมล่ะเดี๋ยวก็มีคนแท็ก
ลุงพวกควักไม้ดิ
เดี๋ยวก็มีคน
อะไรนะ
ควักไม้ดิควักไม้ดิ
ไม้ที่อะไรมีตะปัก
ไอ้กวาดอะไอ้กวาดที่เคยรำใน
ไอ้เรื่องให้คะแนนไหนเรื่องให้คะแนนไหน10 เต็ม 10เมื่อกี้ได้อะไร
นิดเดียว1 2 3
ห่างเราประมาณ 3-4 คนอ่ะ
ไหว
ไหว
ขอสัก5 ตัวนะพี่แค่ปะ
ไม้ดีๆอะถุงไม้ดีๆนะเว้ย
เอออย่างเราต้องปิดตัวชุบให้เยอะกว่านี้ถ้าคนเราน้อยกว่าเขาชุบได้เยอะอยู่แล้วอ่ะ
อีกเยอะไม่ได้หรอกกว่าจะแทงครบอ่ะ
ไม่เราต้อง reset ไวเว้ย เขาแพ้ reset
อย่าล้มอย่าล้มก่อนอ่ะอย่าล้มก่อน
ลืมนะถ้าเขาล้มเขา
มาชนเลยพี่
เยอะกว่าเราอ่ะ
ไป
เข้าเลยนะเข้าเลยนะ
เป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่มอย่ากระจายเกินอย่ากระจายเกิน
ชนกลางไว้ชนกลางไว้
เพื่อนตายตรงกลาง
ตายสองตายสองตายสอง
ตายตายตายต้องเก็บตาย
ไอ้ตายเยอะ
ตาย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 
เฮ้ยครบหน่อยครบหน่อยถุงถุงถุง
กันกันหน่อยกันหน่อยกัน
ลุกฟุกมาหน่อยลุกฟุกมาหน่อย
กันหน่อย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 
กัน
กันให้กันให้ หน้าหลังหน้าหลังไปหน้าหลังไป
หยิบเพื่อนเร็วๆหยิบเพื่อนเร็ว
ตาย
กอลลี่ดิกอลลี่ดิกอลลี่ดิเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายคน
ลี่อยู่ลี่อยู่กัน
ตายตายตาย
ขึ้นมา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 ไหวไหวไหวเพื่อน เฮ้ยช่วยมันกล่องอ่ะ
เฮ้ยโทษทีครับมัน
ตาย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 
เพื่อนตายตรงนี้เพื่อนตายตรงนี้
ยืมไม้ดิยืมไม้ดิยืมไม้ดิ
ยืมไม้ยืมไม้ไว้พี่โรนัล
เฮ้ยหมอกอีก รีบฟื้นเร็วขึ้นเร็วเร็วรีบฟื้นเร็ว
ผมบูสวยไหมหมอง
ตึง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 
แน่นอน
โอ้ไม่มีใครหยิบเลี้ยวเลยยุ่งไหน
ไม่เห็นนะดิ
ไปอยู่ตรงนั้นจะไม่เห็นได้
ไปหาน้องเมื่อกี้เลยพลังดีจัด
น้องชื่ออะไร
ไอ้ซาไม่รู้ว่า
บ้าไปดีหมดแล้วก็บ้าไปก็ได้ถ้ารีบอ่ะ
ตั้งผมไปเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะโดนเก็บคนเดียว
เฮ้ยเขาเปลี่ยนกล่องไอ้ดอกใหม่เหรอ
ใช่ครับ
โคตรเท่
RGB ด้วย
ไม่เหมือนกล่อง
อันนี้ได้ของข้างในใหม่ด้วยไหมครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่น่าได้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมอ๋อ
แบบว่าเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย ลูกเรานี่เล่นนานสุดแล้วเนี่ย
กำลังใจมันดีเนาะก็เลยตึงใช่ไหมล่ะ
ไอเดีย90นะแอบฟังนะครับ นี่ไอเดียว่าไง
ปกติ
ไม่มาฟัง
ปกติมีแต่คนเลี้ยงแมวอะเนาะเดี๋ยวนี้คนเลี้ยงแมวมันไม่อยู่ไงใช่ไหมล่ะมันก็เลยแบบได้ปลดปล่อยใช่ไหมล่ะ รู้กันอยู่รู้มึงเนี่ย
มีคนขอพูด
กดผิดพี่กดผิด
อ๋อครับครับไม่เป็นไรครับ
ยามสวัสดีครับ
เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับขอโทษนะครับพี่
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษนะครับ
ครับผมครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
เคไม่ต้องเช็คชื่อแล้วมั้งดูสภาพไม่น่าเหลือใครแล้วปะ
โอ้โหผมนอนอย่างยาวไอ้เหี้ยกระโดดข้ามศพกูหมดเลย
ไม่เมื่อกี้ผมต้องเล่น
ไม่จังหวะมันนัวใช่แบบมันต้องแบบที่ทำได้ไง
ไอ้จังหวะนัวตรงเสาตรงนู้นไอ้เหี้ยแบ่งมาชุบได้ไม่มีใครมาเลยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
เล่นอยู่น่ะ
ใช่ผมก็เห็น
ใช่เหี้ยมึงห่วงเล่นกันเกินตะกี้ถ้าปิดไม่ได้คือเขาเกิดอีกจบเหมือนกันนั่นน่ะ
ถูกถ้าไม่ติดว่าปิดได้นะ คือเมื่อกี้ซวยนะเขาบอกฮะ
ใครปิดเมื่อกี้ใครปิด
กู
เฮ้ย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 
ฮัลโหล
กูนอนตายตรงเนี้ย
เออ
ถ้าไม่ติดว่าผมชุบคนอื่นอยู่ผมก็จะไปชุบพี่อยู่พี่มา
คุยเลยเฮีย9 คนต่อ13
ไป
คุยเดือด